เรื่องเล่า คำสัญญาของพ่อ สมัยเด็ก แม่ของผมเสียไปตั้งแต่ผมอายุได้ปีกว่าๆเท่านั้น หลังจากที่แม่ผมเสียไป ผมก็ไม่สามารถกินนมคนอื่นได้ นมผงหรือนมอะไรก็แล้วแต่ ถ้ากินเข้าไปแล้วผมก็จะอ้วกออกมาทันที ในที่สุด ผมก็ผอมจนเหลือแต่หนังติดกระดูก ทำให้พ่อผมจนปัญญาที่จะหาทางช่วยผม จนในที่สุด แม่นาง แม่ของออย เพื่อนแถวบ้าน แกอุ้มผมขึ้นมากอดไว้ แล้วพูดกับผมที่กำลังร้องไห้อยู่ว่า กินนมของแม่ก็ได้นะ ถ้าเจ้ากินนมแม่ แม่ก็คงให้เจ้าได้เพียงเท่านี้ จากนี้ไปก็ต้องแล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วล่ะ ปรากฏว่า ผมดูดนมของแกเข้าไป พร้อมกับหลับสนิท พ่อผมดีใจเป็นอย่างมาก ทำให้ผมกับออยก็ต้องกินนมแม่คนเดียวกัน อย่างบางครั้งผมร้องไห้ตอนดึก พ่อก็จะอุ้มผมวิ่งไปบ้านแม่นางเป็นประจำ ซึ่งพ่อผมจะสอนผมอยู่เสมอว่า แม่นางก็เปรียบเสมือนแม่แท้ๆของผมคนหนึ่ง และออยก็เหมือนน้องสาวของผมด้วย ผมเกิดก่อนออย6 เดือน ครอบครัวของผมจะเรียกบ้านของออยว่าบ้านเล็ก เพราะเวลามีกับข้าวอะไร ผมก็จะเอาไปส่งที่บ้านของออยเสมอ บางวันผมก็จะไปนอนอยู่ที่นั่น เป็นเพื่อนออย เวลาที่พ่อไม่อยู่ พ่อไปนอนในไร่ ในนา จนถึงตอนที่ผมเริ่มขึ้นป.2 แม่นางก็ได้จากไปอย่างสงบด้วยโรคหัวใจ เช่นเดียวกันกับแม่ของผม ครอบครัวของออยก็จึงเหลือแค่ออยกับพ่อ ซึ่งพ่อเดชก็ทำหน้าที่เป็นทั้งพ่อและแม่ให้กับออยมาโดยตลอด จวบจนพวกผมขึ้นม.5 ออยจะเป็นเด็กที่เรียนเก่งมาก จึงได้เข้าร่วมประกวดตอบคำถามทางวิชาการ แล้วได้ที่หนึ่งในระดับกลุ่ม พร้อมกับได้รับใบประกาศนียบัตร แล้ววันนั้นท่านผอ.ก็นัดให้ออยอยู่คุยกับท่านหลังเลิกเรียน เพราะจะมีผู้ให้ทุนสนับสนุนการศึกษาออย แต่ออยกลัวว่าจะไม่ทันรถโดยสารเที่ยวสุดท้าย จึงขอให้ผมอยู่รอ เพราะผมเอารถมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียน ผมก็ตกลงว่า จะรอจนออยคุยธุระเสร็จ เสร็จธุระ ออยก็นั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ผมกลับบ้าน ในมือก็กอดแฟ้มใบประกาศแน่น พร้อมกับยิ้มอย่างมีความสุข ผมจึงขี่รถช้าๆ เพราะกลัวว่าใบประกาศนั้นจะยับ แล้วออยก็พูดกับผมว่า แวะตลาดหน่อยนะ ออยได้เงินรางวัลจากท่านผอ.จะมาซื้อเนื้อไปทำลาบให้พ่อกิน ผมก็เลยแวะตลาดให้ออยลงไปซื้อของ จากนั้นก็ขี่รถต่อมาจนถึงบ้าน ออยบอกผมว่า ไปอาบน้ำแล้วมากินข้าวที่นี่สิ เอาการบ้านมาทำด้วยล่ะ ผมจึงตอบออยไป รู้แล้ว จนผมอาบน้ำทำอะไรเสร็จแล้ว ผมจึงถือการบ้านเดินไปบ้านของออย แต่พ่อของออยยังไม่กลับมา ผมมองดูบนแคร่หน้าบ้าน มีใบประกาศของออยวางอยู่ คงกะว่าจะให้พ่อดูทันทีที่พ่อมาถึง ผมจึงหาที่นั่ง พร้อมกับกินโค้กรอ สักพักก็มีเสียงคนเดินมา ออยจึงรีบวิ่งไปหยิบใบประกาศ แล้วหันไปดูด้วยรอยยิ้ม ปรากฏว่า คนที่เดินมาไม่ใช่พ่อของออย แต่เป็นน้าฝน ที่ทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ ก่อนจะหยุดแล้วพูดว่า ออย พ่อเสียแล้วนะลูก แต่ออยยังเหมือนกับจะอึ้งในคำพูดของน้าฝนอยู่ แกเลยพูดต่อ รถที่พ่อของออยนั่งไปรับจ้าง ชนกับรถ10 ล้อ มีคนตาย6 คน พ่อออยก็เป็นหนึ่งในนั้น พอแกพูดจบ ออยก็ถามด้วยน้ำเสียงสั่นเหมือนจะร้องไห้ ชนกันที่ไหนนะ พ่อของออยอยู่ที่ไหน พ่อไม่ได้ตายใช่ไหมนะ พร้อมกับเขย่าแขนของน้าฝนแล้วร้องไห้ออกมา ผมก็ยังอึ้งกับคำพูดของน้าฝนเช่นกัน แต่ผมก็เรียกสติกลับคืนมา แล้วกอดออยเอาไว้ ทั้งที่กำลังร้องไห้อยู่ แล้วออยก็พูดขึ้นว่า ทำไมพ่อผิดสัญญากับหนู ไหนบอกว่าถ้าออยได้ที่หนึ่ง พ่อจะเลิกสูบบุหรี่ แล้วทำไมพ่อจึงมาทิ้งออยไปอีกคนเหมือนแม่ ออยพูดพร้อมกับร้องไห้สะอึกสะอื้น ในมือของออยกำใบประกาศแน่นจนยับ ตอนนั้นผมบอกตรงๆเลยว่า ผมเองก็พูดอะไรไม่ออก จนถึงตอนรับศพของพ่อออยมาถึงบ้าน ออยก็ได้แต่ร้องไห้ พร้อมกับกอดศพของพ่อแล้วพูดว่า พ่ออย่าทิ้งหนูไป พ่ออย่าทิ้งหนูไป จนชาวบ้านต้องมาดึงตัวออยออกไปด้วยความเวทนาสงสาร จนถึงช่วงประมาณตี 3พ่อของผมและชาวบ้าน ที่กำลังจัดเตรียมของพิธีงานศพอยู่นั้นก็พูดขึ้นว่า ไม่มีรูปถ่าย แล้วจะเอารูปหน้าศพที่ไหนล่ะ แล้วก็มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น เมื่อจู่ๆผ้าขาวม้าที่วางอยู่บนหลังตู้ ก็กระโดดขึ้นมา เหมือนกับมีตัวอะไรอยู่ข้างในนั่น แล้วกระโดดไปคุมกล่องเหล็ก ใส่ของอันหนึ่งที่วางอยู่หลังตู้ แล้วหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้น พ่อของผมจึงเดินไปเปิดกล่องนั้นดูข้างใน มีรูปของพ่อเดชและรูปของแม่นางกำลังอุ้มออยตอนเด็กอยู่ และมีข้อความข้างหลังรูปใบนั้นที่เขียนด้วยลายมือโยกโย ใจความว่า พ่อคิดถึงแม่นะ คิดถึงทุกวันเลย แต่พ่อคงยังไปอยู่กับแม่ไม่ได้หรอก เพราะต้องดูแลลูกสาวที่แม่รักที่สุดอยู่ พ่อสัญญาว่าจะดูแลลูกให้ดีที่สุด แม่ไม่ต้องห่วง รักแม่นะ อีกใบหนึ่งเขียนว่า พ่อต้องเลิกบุหรี่ให้ได้ เพื่อลูกสาวคนนี้ ซึ่งตอนนั้นผมก็เดินเข้ามาหาพ่อของผมพอดี พ่อผมเลยยื่นรูปใบนั้นให้ผม แล้วบอกว่าเอาไปให้ออย แล้วบอกออยด้วยว่า พ่อของออย เขาเลิกบุหรี่ได้หลายเดือนแล้ว ผมจึงเอารูป แล้วเดินขึ้นไปวางไว้บนที่นอน เพราะออยเองก็ร้องไห้จนหลับไปแล้ว คืนนั้นผมก็กลับมานอนที่บ้าน แล้วผมก็ฝันว่า พ่อของออยมายืนร้องไห้อยู่หน้าบ้านของผม ในสภาพของคนปกติ ใส่เสื้อผ้าขาดวิ่น ซึ่งผมเองก็รับรู้ถึงเรื่องที่แกยังห่วงอยู่ ในฝันของผมเลยบอกกับแกไปว่า พ่อไม่ต้องห่วงหรอก พวกผมจะดูแลออยแทนพ่อเอง ผมสัญญา แล้วอีกอย่างหนึ่ง ลูกสาวพ่อไม่ได้อ่อนแออย่างที่พ่อคิดหรอกครับ พอผมพูดจบ แกก็ยิ้มแบบเศร้าๆ ก่อนที่จะค่อยๆหายไป ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็เช้าพอดี ผมจึงเดินไปบ้านออย ซึ่งออยก็นั่งเหม่อลอยอยู่หน้าบ้าน ใบหน้าบวมเป่ง เพราะร้องไห้ไม่หยุด ผมเอามือลูบหัวออยแล้วก็พูดขึ้นว่า เห็นรูปแล้วใช่ไหม เออ อีกอย่างหนึ่ง พ่อของออยน่ะ เขาเลิกสูบบุหรี่ได้หลายเดือนแล้วนะ พอผมพูดจบ ออยก็ร้องไห้ออกมาอีกครั้ง แล้วผมก็เดินออกมาเจอไอ้ต้อม เพื่อนผมพอดี เพื่อนคนนี้เป็นคนมีเซนส์ไอ้ต้อมมันดึงแขนผมไปข้างห้องน้ำแล้วพูดกับผมว่า มึง กูเห็นพ่อของออย ยืนเอามือลูบหัวออยอยู่ เหมือนกับที่มึงทำเมื่อกี้เลยวะ ผมเลยถามมันว่า มึงเห็นตอนไหนวะ มันก็ตอบว่า หลังจากที่มึงเดินมาเมื่อกี้นี่แหละ แต่ตอนนี้แกหายไปแล้ว จนถึงวันเผาศพ ซึ่งออยก็ยังคงร้องไห้โศกเศร้าเช่นเดิม แต่แล้ว คนทั้งงานก็ถึงกับขนลุก เมื่อจู่ๆมีลมพัดแรง พร้อมกับกลิ่นของน้ำอบโชยมา แล้วน้าฝนก็ล้มลง แล้วลุกขึ้นมานั่งร้องไห้ พร้อมกับเรียกหาออยว่า ออย มาให้พ่อได้กอดทีสิลูก พ่อคิดถึงออย พ่อเป็นห่วงหนูมาก พ่อขอโทษลูก พ่อขอโทษ แล้วน้าฝนแกก็ร้องไห้ปานจะขาดใจ จนพ่อของผมเรียกออยมาให้ไปกอดแก แกก็ร้องไห้พร้อมกับพูดว่า พ่อไม่อยากไป พ่อไม่อยากไปเลย พ่ออยากอยู่กับหนู บุหรี่พ่อก็เลิกสูบนานแล้วนะ เพราะหนูไม่ชอบ พ่อรักหนูนะลูก ส่วนออยเองก็ได้แต่ร้องไห้โฮ พูดอะไรไม่ออก จนในที่สุดหมอธรรมประจำหมู่บ้าน เลยขอให้แกออกจากตัวน้าฝนก่อน เพราะกลัวว่าน้าฝนจะเป็นอันตราย แต่แกก็ยังเอาแต่ร้องไห้ กอดออยอยู่อย่างนั้น จนพ่อผมเดินไปตบไหล่แกแล้วก็พูดว่า ไม่ต้องห่วงออยมันหรอก เดี๋ยวผมจะดูแลให้เอง ยังไงมันก็น้องในไส้ไอ้หลีอยู่แล้ว ในที่สุด แกก็ยอมออก แล้วน้าฝนก็ล้มลงอีก ตลอดช่วงงาน ไอ้ต้อมบอกผมว่า เห็นแกยืนร้องไห้ อยู่ข้างหลังออยตลอด จนงานศพเสร็จสิ้นลงด้วยดี ผมก็เดินกลับไปบ้าน พร้อมกับพ่อ ขณะที่ผมกำลังเดินเข้าบ้าน ผมกับพ่อก็ได้กลิ่นน้ำอบลอยมา พร้อมกับไอ้กันดั้มหมาที่ผมเลี้ยงมันไว้เห่าพร้อมกับกระดิกหางเหมือนกำลังหยอกใครอยู่หน้าบ้าน ผมกับพ่อคิดว่าคงจะเป็นน้าเดชนั่นแหละ เพราะตอนที่แกยังมีชีวิตอยู่ แกจะชอบเรียกไอ้กันดั้มไปเข้าป่าหาของกินด้วยกันบ่อยๆ ผมจึงยกมือพนม พร้อมกับพูดบอกแกเป็นครั้งสุดท้ายว่า พ่อเดชครับ ผมกับพ่อสัญญาไว้แล้วว่า จะดูแลออยให้ ไม่ต้องห่วงนะครับ ขอให้พ่อไปสู่สุคตินะครับ พอผมพูดจบ กลิ่นน้ำอบก็ค่อยๆจางหายไป พร้อมกับไอ้กันดั้มที่มันวิ่งไปทางบ้านของออย และทำท่าเหมือนมันกำลังจะหยอกใครบางคน ที่มันคุ้นเคยอย่างมีความสุข ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูล และกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ